สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ บ้านพันไม้พอเพียงนะครับพาเพื่อนๆมาจัดการ <coughs> ที่นะครับ นี่นะครับเป็นคันดินปลูกมาขุดใหม่นะครับคันนานี่ก็เป็นคันนาใหม่นะครับเพื่อนๆเนาะ ฝนครั้งที่แล้วมาปรากฏว่า มีดินสไลด์ปริมาณมากนะครับ เนาะดังนั้นวิธีแก้ปัญหาของเราบ้านพันไม้พอเพียงง่ายๆเบื้องต้นนะครับ ฝังหญ้าแฝกครับต้นใหญ่ๆอวบๆงามๆเนี่ยนะครับ จะเกิดบ้างจะตายบ้างไม่เป็นไรนะครับหญ้าแฝกจะช่วยยึดดินนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการปลูกกัน นี่นะครับฝังง่ายๆเลยครับเพื่อนๆแห้งๆก็ฝังเนาะ นานๆรดน้ำก็ได้ครับไม่เป็นไร นี่นะครับ เรามีหญ้าแฝกมาเล็กน้อยนะครับ2ครูนะครับเพื่อนๆ หลังจากเจาะดินเสร็จก็ยัดเข้าไปเลยครับ ปลูกหญ้าปลูกง่ายๆนะครับ มีความชื้นจากน้ำอยู่แล้วนะเพื่อนๆเนาะ นี่ครับ มีเวลาก็มาทำครับเพื่อนๆ แต่ว่าดินสไลด์เนี่ยไม่รอเวลาจากเรานะครับ เดี๋ยวเราจะปลูกตรงนี้ก่อนนะครับ ไอเดียของเรานะครับเพื่อนๆจะมองสังเกตเห็นเหมืองนะ บริเวณเหมืองเนี่ยนะครับจะเป็นบริเวณที่ มีการกัดเซาะของน้ำมากที่สุดนะครับดังนั้นบริเวณนี้นะครับทั้งสองฝั่งเนี่ยนะครับทั้งด้านนอกด้านในเราจะใส่หญ้าแฝกนะครับเพื่อนๆป่าเราไปใส่หญ้าแฝกตรงเหมืองกัน <coughs> ตรงท่อกันครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นดินสไลด์มาแล้วนะเพื่อนๆนะ ดังนั้นนะครับ เราก็เจาะเท่าที่เจาะได้ครับ นี่นะครับเพื่อนๆบริเวณนี้นะครับ ได้รับการดูแลจากหญ้าแฝกเรียบร้อยนะครับ ดูให้เขามันเกิดเต็มที่ก่อนนะเพื่อนๆเนาะ บริเวณนี้ก็จะลดการสไลด์ไปได้เยอะมากนะครับเพื่อนๆ นั่นไงครับสไลด์แล้วครับ
ลูกยานี่ ครับ จะปล่อยไปกินข้าวสักหน่อยมันเดินมา
อ๋อ
มานั่งเลี้ยงอยู่ไปกินข้าวไปกินเลี้ยงน้ำรุ่น
ครับ
นั่นนะตู้
นี่ครับเพื่อนๆอ่ะ ประมาณนี้ก่อนนะ อึ๊บ มีความเสี่ยงจ้า หญ้าแฝกนะครับ น้ำท่วมเป็นอะไรไหมเพื่อนๆน้ำท่วมก็ไม่เป็นอะไรนะครับ น้ำขังล่ะครับเพื่อนๆน้ำขังพืชส่วนใหญ่ก็ตายนะครับ นี่นะครับ <coughs> บริเวณหูท่อนะครับ ที่มีการเคลื่อนไหวของน้ำรุนแรงเพื่อนๆเราก็มาปลูกหญ้าแฝกกันทลายไว้นะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะเพื่อนๆ ฝั่งนี้นะครับ <coughs> เนื่องจากเป็นที่ของเพื่อนบ้านเราด้วยเนาะ ดังนั้นนะครับ เราก็จะไม่ปลูกลงไปถึงด้านล่างนะครับ เราจะปลูกคลุมเฉพาะบริเวณด้านบนซุ้มนี้นะครับ ให้รากเข้าไปดูแลเนาะ จัดการเลยครับ มีต้นแก่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปฝังห่างๆทางนู้นนะ รอยแตกระแหงของดินครับเพื่อนๆสามารถฝังลงไปได้เลย หญ้าแฝกนะครับเพื่อนๆเป็นพืชหน้าดินนะ ที่ป้องกันการสไลด์ของดินนะครับ และทีนี้เรามีพืชยืนต้นนะครับเพื่อนๆ ที่เราเอามาปลูกนะเพื่อนๆเนาะนะครับจะเป็นไม้แดงนะครับเป็นไม้พยุงนะครับ แล้วก็เป็นผักหวานนะเพื่อนๆนะ ผักหวานนี่ก็เป็นผักด้วยนะครับ ก็จะไม่ปล่อยพื้นที่ให้เปล่าประโยชน์นะเพื่อนๆนะ เราก็จะมาปลูกนะครับเพื่อพยุงหน้าดิน ที่เป็นรากที่มีความคงทนมากขึ้นเนาะเพื่อนๆเนาะนะครับ เป็นการดูแลกันหลายๆระบบนะ วันนี้นะครับ บ้านพันไม้พอเพียง พาเพื่อนๆมาจัดการพื้นที่ที่มีการ ที่มีดินสไลด์นะครับโดยการใช้หญ้าแฝกนะเพื่อนๆนะ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปปลูกกันอีกบริเวณสระตรงนู้นนะครับเพื่อนๆนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้เรา บ้านพันไม้พอเพียงนะครับ มาดูการจัดการพื้นที่ง่ายๆนะการปลูกพืชง่ายๆนะครับแล้วก็จะได้ผลระยะยาวเนาะ ทำอะไรที่ทำเสร็จง่ายนะครับได้ผลดีเพื่อนๆชอบไหมครับ เรามาดูแลกันนะครับเรามาติดตามกันนะครับวันนี้บ้านพันไม้พอเพียงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ